ผลการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอลงกรณ์ จันทรโคตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาชุมนุม ลูกเสือ และโฮมรูม รวม ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนธาตุพนม มีการจัดทำคู่มือบริหารหลักสูตร รวมไปถึงนำหลักสูตรมาจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประกอบการเรียน สื่อ PowerPoint วิดีโอทบทวนบทเรียนให้กับนักเรียน มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ให้เข้ากับผู้เรียนแต่ละบุคคล มีทั้งรูปแบบเดี่ยวและรูปแบบกลุ่ม นำไปสู่การจัดทำประเด็นท้าทาย ทำงานวิจัยในชั้นเรียน พบว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สูงมากกว่าค่าเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนด ด้านส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียนผ่านทางกลุ่ม ไลน์ และ Facebook มีการบันทึกการเข้าแถวนักเรียนรวมถึงพฤติกรรมของนักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
เป็นที่ปรึกษานักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบ
เข้าร่วมการประชุมผู้ปกครอง เพื่อเลือกเครือข่ายผู้ปกครอง และงานหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หัวหน้าห้องเรียนพิเศษ อี ไอ เอส เจ้าหน้าที่ในกลุ่มบริหารงานงบประมาณ เจ้าหน้าที่ในกลุ่มบริหารงานบุคคล ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมการอบรมทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ นโยบาย สาม วิกับการจัดการศึกษา วิชาการ วิชาชีพ และวิถีชีวิต ด้านวิชาการมีการสนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ในด้านทักษะวิชาการต่างๆ นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน เอ แมท สนับสนุนคณะครูในกลุ่มสาระ พัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน เป็นที่ปรึกษางานธนาคารโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนฝึกปฏิบัติงานทางด้านการเงินการบัญชี และมีการแนะแนวการศึกษาให้กับนักเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น วิถีชีวิต มีการเข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ลูกเสือจิตอาสา และเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต